งยับเลยอันนี้แบบว่าลูกค้าไปขับอย่างเดียวเนี่ยที่ว่า
ไอ้ขับชนมา
ชนแล้วก็แบบเกิดโอ้
อืมให้เราเนี่ย
วาล์วดำเด้อ น้ำเข้าดิ เอ้ยเข้าได้ไง
เฮ้ยเด็ก ดูดูไอ้เด็กน้อยสามคนนั้นมันเป็นไร
ไป
ฮะ
มาขอถ่ายเลย
เนี่ย เป็นไรมาขอสติ๊กเกอร์มั้ง
ถาม
รอบๆล่อๆเฮ้ยเหมือนมันมาร้านเราบ่อย
ขอติ๊กเกอร์ชัวร์
ชัวร์ใช่ไหมวัยรุ่น
ไปไปรุ่นไปไหนกัน
ไปไหน ขอสติ๊กเกอร์
ฮะ
ฮะ เอาโดนจับพวกเองไม่ไปโรงพัก ที่นี่มันร้านรถฮะ
ให้เดินมานี่เดินมานี่พี่ช่วยอะไรได้
ใช่
ไหน
ไหนจริงไหมนี่ เฮ้ยไปสั่งจริง
สภ.เมืองบุรีรัมย์ อนุกูลใครชื่ออนุกูล
ใคร
ไอ้อายุอะไรเนี่ย ห่วยไม่มีใบขับขี่ดิ
ไม่ขับยังไง
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไม่มีหลักฐานแสดงความอะไรการปกครอง
อืม
ครอบครอง
อืม
แก้ไขดัดแปลงสภาพอะไรเนี่ย
ไม่มีใบขับขี่
ไม่มีใบ อะไรอุปกรณ์ส่วนควบ
อ่าก็คือไม่ครบ
อ๋อ
นี่นี่อุปกรณ์จะไม่ครบนี่นี่เขาติ๊กไว้อยู่ นะ
อ๋อมีใบขับรถไปสวมหมวกกันน็อก
อืม
ซ้อนสามเลยเหรอ
เฮ้ย ทำไมไม่ซ้อนสีมันจะได้ไม่โดน
เนี่ยมันเขาไม่ให้ซ้อนเขาไม่ให้ซ้อนสามแต่ต้องสี่ไปเลย
เขาไม่สามดิ มันเป็นเลขคู่มันต้องเป็นเลขคู่มันถึงจะเออ
ซ้อนเป็นเลขคู่ซ้อนสองได้แต่สามไม่ได้สี่ได้ห้าไม่ได้หกก็ได้
ซ้อนสองได้ อ่าใช่ ต้องเป็นคู่
แล้วใครจับวะเนี่ยมันจะมีหมายเลขตัวเนี่ย
ค่าปรับเท่าไหร่
อะไรเนี่ย
หกหกร้อยเหรอหรือหรือเท่าไหร่
เขาว่ากี่บาท แม่
เขาบอกหนึ่งพัน
พันหนึ่งหรือพันหกเนี่ย สี่หกแปดหรือแปดร้อย
เอายังไงดี
เดี๋ยวดู หก รหัสจับแม่งรู้จักแล้วเนี่ยหกสองศูนย์ห้า
นี่อ๋อนี่รหัสอ๋อรหัสหมวก
เองไม่ไปบอกพ่อแม่เองมาหาพี่ทำไม โดนด่าอีกใช่ไหม
สงสารดิ
แล้วจะให้ช่วยยังไง ใช้ต่อราคาให้มันเถอะ ต่อไม่ได้แล้วมันลงระบบแล้วเนี่ย
ลงแล้วเรียบร้อย
เอางี้มางี้เอางี้รู้เลยว่ามาทำไมพี่รู้ว่าเองมานี่คืออยากให้พี่ไปช่วยเอารถออกไหม
เอาไง ให้ช่วยชัวร์
เองไม่ไปหาพ่อแม่ไม่พ่อแม่เอง
อ๋อมันเคยมีคลิปหนึ่งที่ว่าไปช่วยรถเป็นโครงนะเป็นโครงแล้วออกมาก็เลยมานี่เลย
ดูคลิปแน่นอน แหม
แทนที่มันจะไปหาพ่อกับแม่โอ้ เอาไง
เองเอ้ยเนาะ
ให้ทำเครื่องรถก็ไม่เป็นหรอกพวกนี้ ล้างรถเป็นเหรอ
มาเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ปรับหกร้อยจะมาล้างรถ จะล้างรถเพื่อแลกกับการให้พี่ไปเอารถออกให้
ง่ายใช่ไหม อืม
เดี๋ยวถ้าล้างรถเนี่ยเราก็คิดลูกค้าแค่ห้าสิบบาทเนี่ยห้าสิบ
ห้าสิบบาท
โอ้
คนไหนเป็นคนขับนี่คนไหนเราเราเป็นคนขับ
ประมาณ สิบสองคัน ต้องล้างรถทั้งหมดสิบสองคันเอา
อ่า ร้านเราเกิน
เอาให้ล้างได้เอาสิบสองคันเอา ถ้าเองล้างได้ คนหนึ่งล้างคนหนึ่งเก็บขยะดีกว่าไป
อ่าอย่างนั้นก็ได้
เอามามานี่เลยพอดี
ไอ้นี่มันมีคันนึงเนี่ยเพิ่งมา ให้มันไปล้างดูก่อน
ให้มันล้างเลยแล้วก็ไอ้พวกนี้เก็บขยะ
อืม
เอา
แทนที่จะไปหาพ่อกับแม่โอ
เงืดกั้นเออนี่มีรถจะล้างอีกแล้วก็เก็บขยะเอาพวกเอง อันนี้ไม่อะไรเด้อแล้วก็เดี๋ยวถ้าใครดูคลิปนี้อีกก็
อืมไม่ต้องมาแล้วนะครับ
ไม่ต้องมาเลยครับผมไม่ต้องมาเลยไอ้ใครก็ได้เอาเวลาเกิดเรื่องโดนตำรวจจับหรืออะไรก็
สุดท้ายแล้ว เนี่ยรอคันนี้ก่อน
มันจะต้องมา
ใช่ก็ต้องมา
พวกเองเอา
เนาะ
เสร็จชุดสีด้วยย้ายไปข้างหลังเลยเดี๋ยวพี่พาไปยกรถเอาเลย
ช่วยชี้ด้วย
ขอให้ตรงนี้สะอาดพอโอเคไหม อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ทำเลยแล้วก็เดี๋ยวรถจะเข็นมาทั้งหมดสิบสองคันทีละอย่างแบ่งงานทำแล้วกัน
ต่อไปโดนตำรวจก็ต้องดูดีตัวเองขับรถไม่จะไม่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 มีกระจก
มันไม่ รถมันไม่ถูกเออ
ไม่ถูกกฎหมายอะไรเงี้ยเราก็ต้องระวังตัวดี
ยังไงก็จับอยู่แล้วไม่ไม่ไม่โดนด่านใช่ไหมเขาขี่จับใช่ไหม
โดนอยู่แล้ว เขาขี่ตามเลย อืม
เอางี้ล้างรถให้หมดเลยเดี๋ยวเราข้างหน้าเลยเนี่ยพวกนี้ให้ล้างเลย
อ่าได้
แล้วก็ขยะเนี่ยพวกชุดสีเนาะ
อืม
เดี๋ยวย้ายไปด้านหลังเลยนะไปโอเคเดี๋ยวให้ทำเสร็จก็ยังไงเดี๋ยวพี่จัดการให้เอาแลกกัน
อ่าลองเลย
แล้วเวลาทีหลังเพื่อนๆโดนอะไรอย่างงี้ไม่ต้องบอกเลยไปหาพ่อแม่เด้ออย่ามาหาพี่พี่ช่วยอะไรไม่ได้เดี๋ยวไป
ไปหาพ่อแม่ คิดยังไงมาหาโอมสายชิวเนี่ยโอ้
โอ้ยหลังเงินไม่น่าทำคลิปออกไปเลยพอแล้วอันนี้พอแล้วเลยใครดูคลิปก็ไม่ต้องเลย
พอแล้ว อืม
เออเอา
ไป
เออรหัสหกสองศูนย์ห้า รหัสหมวกพีเซ็กด้วย
พี่เช็ค เงินกินเหล้าหายไปแล้วครึ่งหนึ่งวันนี้
ฉลองล้างจัดร้านใหม่เลยเออพอดีจัดร้านใหม่ไปเลย
เหรอ
เองเงินฉลองวันจบจบเลยโอ้อ่าโอเคลุยเลยนะเดี๋ยวพี่มอบให้เองเส้นนี้เลยจัดการเลยไป
ทำ ทำให้สะอาดเด้อ
สะอาดสะอาด
โอ้ มีเรื่องอย่างนี้ด้วย
ปวดหัวอีกแล้วกู
งง
เอ็นจะมืออะไรบุญมีเอ้ยสีดังเลยลูก
ยัง
โอ้ กี่โลวะเนี่ย จะมืดก่อนเวลาไปส่งรถลูกค้าเป็นเวลาเอเป็นเวลาเนี่ย
เหลืออีกกิโล
มันจะดึกเวลาลูกค้าเขาแบบ เขาอยากเห็นไอ้สภาพรถด้วยไง อีกสี่สิบกิโล
โอ้ ไกล
ไกลดิเอาตอนเองอยู่ไกลหน่อยเองไปไปส่งรถดึกๆไหม
ไม่พี่มีคนไปส่งแทน
อ๋อใครไว้อาร์ม
ครับแล้วก็รถแล้วก็รถสไลด์มาพี่
ดึกๆก็ไปเหรอ อ๋อดึกๆก็ไป
ครับ
แต่นี่ของเราคนละแบบที่เราเป็นรถรถปั้นเองคราวนี้ลูกค้าก็อยาก เห็นรถด้วยตอนตอนที่มันแบบยังไม่มืดเนี่ย
ครับ
แล้วตอนนี้เองภูมิใจ มั่นใจขนาดไหนกับการปั้นครั้งนี้เอาที่จะให้ลูกค้า
ผมเต็มที่ครับแต่ไม่รู้ลูกค้าเขาจะถูกใจไหมพี่
เดี๋ยวเขาจะถูกใจไหมเอา
ผมว่า
ใครเป็นคนคิดเลยว่าให้เอาชุดสีดำแล้วเป็นรอยเนี่ย
คิดเองพี่
คิดเอง
คิดเองครับ
ได้คุยลูกค้าไหม
ไม่ครับก็คือประกอบใส่
อ๋อ เขาเขาตามงบมาใช่ไหม
ครับใช่พี่
นี่นี่นี่
ประกอบใส่เลย
โอ้ เฮ้ยเวลาจะส่งรถบอกลายดีแล้วให้เช็ดดีๆนี่มันคราบเนี่ย
ไหนพี่ อ๋อ
แล้วผ้ามาไหมล่ะ
ลืมลืมไม่ได้มาพี่
เออแต่ก็ต้องรีบไปเลยว่าเดี๋ยวไปขอให้ผ้าลูกค้าก็ได้
ครับ ครับ
เอกสารอะไรครบเรียบร้อยแล้ว
ครบพี่
ไปรีบไปดีกว่าเองขับรถได้ไหมเนี่ย
ครับ ครับได้พี่
ขับเป็นไหม
เป็นครับ
เออเองไปขับดูก่อนไป
โอเคพี่
ทางไม่มืดเถอะวะบอกแล้วขี่หาอะไรมาช้าชิบหายเลย
เฮ้ย มือพี่ โอ้
แทนที่รีบตื่นเที่ยวไหนเมื่อคืน
ไอเที่ยวแถวนั้นเลยพี่
ปิดเด็กเขาเลือกทั้ง
ครับอ๋อ
โอ้ไม่ต้องมาเที่ยวหรอกทีหลังกินอยู่ร้านก็พอจะชิว
ทางไหนเนี่ยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยจะแยกหน้าแยกหน้า
แยกหน้าแยกหน้า
โอ้ต่อไปเองต้องมาส่งอีกด้วยคันนี้เองจะได้ค่าแบบแรงมาส่ง
โอเคพี่
แวะซื้ออะไรกินมาหิวข้าวอยู่ไหมกินอะไรยัง
แวะไหมพี่แวะไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แวะไหม
ไม่มีอะไรดิไม่มีหรอก
แวะเอาไม่ไม่แวะ
ตรงขายแต่หมากซะนี่
โอ้
ซ้ายแล้วจุดหมายอยู่ทางขวา
เอ็ดพันพี่เอ็ดพัน
ใช่นี่วะซีวีวายเอ้ยหลอกกูอีก
ไม่ใช่
ซ้าย เออ นี่
ไหนพี่
นี่ ทางขวาตะเลิดตะเลิด เอ้ย โทรหาดิ อืม ถึงตรงไหนครับก็ทักมันพอดีเลย บอกยังไงวะเนี่ย
ถึงแล้ว
เนี่ยตรงไหนเนี่ยตรงร้านที่เขาขายของเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
ไหนเราอยู่ไหนเรากำลังเดินมาเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้
แมนอยู่ครับ
แมนแมนแมนเอาเอาเอาโอ้มาเหมือนเลยมีร้านมียังโอ้หาหิวเขาเด้
สวัสดีครับ
คนขับมันหลับนะครับก็เลยไหลรถไหลไปเลย
เอาละมันก็มาหอด
คนขับมัน มันไหล
ทำไมมาถึง
ก็ฝีมืออยู่ครับ
แสดงว่าแน่ตัวนี้
เนี่ยตัว
ครับ
เสียเนี่ยอ่ะเอารถลงรถลง เออทีหลังเราต้องแบบมาแบบ เวลาแบบนี้มาวางแผนผิดป่ะ
ครับ
เมื่อคืนเที่ยวหนักเกินไปป่ะมวยไปจัดเด็กดี จัดหนักพูดเว้ยเอ็งไปจัดคนอวบใช่ไหมวัน
ใช่พี่แต่คน
พี่เห็นเอ็งเอาไปไม่เห็นจัดสักทีป่ะ
ไม่ก็ต้องรอเวลาไงพี่
เออ อ้าวนี่
เฮ้ย สวยพี่สวย
ฟรีดาวครับอันนี้ฟรีดาวครับ
ฟรี
ฟรีดาวครับ วัน เดือนสองเดือนจ่ายก็ได้ครับไม่ยากหรอกครับร้านผม
ครับ
บ่เว้าหรอกบ่เชื่อจักเม็ด
อีหลีครับผม โอ้ แน่
ข่อยบ่ทัน
ร้อย
บ่เชื่อจักเม็ดเลยเปิดไฟบ้าง นะเนี่ยคือถามไปไปก่อน
เอามีเดี๋ยวให้ขี่ไปก่อน
ออกออกเต็มออกเต็ม
ออกเต็มเลย
ขี่เลยพี่
ถ้าเบรกหน้าหัว
มีมีซูเบรกครับมีซูเบรกครับ
มีเบรกหน้าเบรกหลังครบครับ
แล้วมันสิเบียดตัว
ยกล้อยาวๆเลยไปยกล้อโชว์ไป
เอ้ยขาตั้งขาตั้ง
ขาตั้งขาตั้งขาตั้งขึ้นมัน
ขาตั้ง
โอ้
เกือบตาย
โอ้ย เฮ้ยใจเลย โอ้โอ้
ผู้ใดมาถ่ายรูปนะ
บอนาเลยกู
ว่ามาถ่ายรูปรถแล้วก็ถือว่าจับหลานข่อย
อ้าวนี่เอาเอา
ถือใจข้าที่คุยคุยแล้วหลานชายข่อยแม่น
โอ้ นี่อย่างที่นะเว้ย
เขาหามขี่กลางคืน
เอาขึ้นไปจะทิ้งขึ้น
ให้อยู่บ้าน
อ๋อ
อ๋อ
บ่ให้ไปเบิ่งหมอลำบ่ให้ไปเบิ่งอีหยัง
เอา มีหมอลำอยู่บ่อยากไปหมอลำเนี่ยจังหน่อยมีบ่ผม
เมื่อคืนมาหน่อยเขาก็มีเล่นหนูอย่าไปเท
อ๋อ
มีมาแต่
กินยังโอ้ยผมแก่จาก เด็กนะครับผมหมดนะ
นี่ใครมันมาดีจังโอ้
โอ้ ครับผม
ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
จากหน่อยนะไป
เงินพอค่าเนี่ย กินเป็นผู้เดียวบ่ หมู่เพิ่นบ่กิน
เป็นเบิร์ดนี่แหละครับนี่
ครับ ได้พวกกิน
โอ้ไฮไลท์แต่ว่าที่นี่เขากินหลายไปนิดเดียว
อันฉันมาจะสีทำทาเบิ่ง
เขากินยังสี่หลายๆไปนิดเดียวครับ
เบิ่งทรงผมกับหูว่า
ก็กินหลายไปนิดเลยบ่
พอแล้วจะกินแค่น้อยอันนี้ว่าจะกินสามสี่เที่ย
ไอ้เอาไอ้ผมเกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไร
จากแล้วอันนี้
โอ้ยแล้ววานบ่ทีอีกแล้วเบิร์ดนี่แล้วคอยเบิ้งเบิ้งโดด
เอาโยกโทษรถ
อือ
โอ้ยอันนั้นอัน สร้างเขาโอนเงินมานั่นให้จะขวดน้อยแหน่สันกินน้ำกัน ว่าจังไดสร้าง
ฮะ
โอนเงินมาให้จะขวดน้อยดูกินน้ำกัน
โอเคจัดมากินกันเลยไปจัดมาให้ขวดหน่อยนะเนาะโอ้ กลับบ้านแล้ว เอาไปเลยสิครับ
กลับไปหยังโดน
เออหอนทอง
อ๋อ
หอนทองมาบ้าเลย
โอ้
ใช่ครับ
ยมันสอบรถจนว่าห่างจนว่าออกคันไม่แล้วกูเงือดไหล
โอ้ยใจได้ว่าเล่น TikTok ด้วยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเล่น TikTok ด้วยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรก็อันนี้เราติดติดตามพี่ทางไหนเนี่ยค่อยเห็น
TikTok ครับกับไอ้ YouTube
YouTube เลยใน TikTok เราชื่ออะไร เฮ้ยมีแต่รถเลยเหรอทำทำแต่รถเลยเหรอ
ครับได้
เออเผื่อคนไปติดตามเนี่ย ชื่ออะไรอ่า
บุญมีหนึ่งหกแปด
นี่นะอะไรแอดเนี่ยนะนี่สอจุดตอใช่ไหม
เอายางมาเที่ยว ยางมาติ
ธนธรรมธนทรอ๋อเดี๋ยวขึ้นให้ขึ้นให้ เฮ้ยเฟี้ยวเลยว่ะเฮ้ยติดติดตามพี่ดูคลิปตลอดก็เลยแบบซื้อรถแล้วตอนนี้ไม่มีขายเนี่ย อ๋อถ้าซื้อมาก็
มีแต่อยู่กับสังครับ
แต่ว่ามันก็ไม่มีแบบแต่งงี้ใช่ไหมล่ะใช่ไหมอันนี้ถูกใจไหมเนี่ยอันนี้คุณคนออกแบบด้วยเนี่ยได้ไหม
ถูกใจ
เนี่ยอ่าได้เรือนไม้เป็นนี่ด้วยดิจิตอล
ครับ
อืมอืมแกะออกไหม
แม่ถ้าว่า
อ่าแกะเองแกะเองเลย
บ่อยลื้ออีกแม่กันลื้ออีกมันคือ
อ๋อซื้อใหม่เนี่ยเพราะรถเก่าเป็นอะไร
หายครับมันพังโซนิกพังแล้วครับ
โอ้ห่อนทองเหรอ
อ๋อขับโซนิก
เออ
ไอ้หกหกชัก
ทำเองนะโอ้พังพอพันเผาอันพังอยู่
ใช่
อืมท่อนี่ฮะ โอเคเรียบร้อย ก็พี่ประกันก็ประกันให้สามเดือนไปเลยอืมแต่ว่าถ้าเราจะไปทำลูกหรือทำเครื่องหรือทำอะไรเนี่ย
โอ้ไม่ทำแล้ว
ทำขี่ชิวพอแต่ว่าถ้าเราไปทำหรืออะไรจริงๆกับพี่ก็จะไม่ได้ประกันแต่ว่าถ้ารถเราขี่แล้วเราแบบมีปัญหาแต่ว่าถ้าพี่มาเช็คดูจะเราก็อยากให้เราจะเช็คพวกน้ำมันเครื่อง
ครับ
ง่ายๆไม่ยากแล้วแค่นั้นเอง
ตอนนี้มันมีทะเบียนบ่เนี่ยมีทะเบียนบ่
แค่นั้นก็ประกัน มีหมดครับโอนเสร็จก็เดี๋ยวโอนเป็นชื่อ
บ่แม่นทะเบียนคือเปลี่ยนติด
ของแม่ ไม่มันต้องเปลี่ยนป้ายแล้วครับ ต้องเปลี่ยนป้ายเก่าไปไปเปลี่ยนที่ขนส่งก็จะได้ป้ายใหม่มันจะส่งมาตามหลัง นั่นแหละอันนี้เราจะได้เป็นเอกสารหน้าเล่มไปก่อนนะ ฮะมีอะไรเพิ่มเติมไหมทำอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม อันนี้เอาขี่ไปเรียนหรืออะไร ขี่ไปเรียนหรือไง
ไปเรียนครับ
แอ
ขี่ไปเรียน
นที่ทูด
ถูกใจ
ถูกใจไหม ไม่ต้องแต่งแล้วมั้งนี่เนาะ
ไม่ต้องแต่งแล้ว
อืม
ขี่
โชคอะไรมันก็มีท่ออะไรมีให้หมดแล้ว
แล้วสาวซ้อน
อันนี้ซ้อนสาวเนี่ยซ้อนสาวเนี่ย เห็นเมื่อกี้ไอ้ใครว่าไปซ้อนใครนะจะไปซ้อนใคร
บางครั้งครับบางครั้ง
ส่วนผู้สาวแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
เมียนวะครับโอ
รูปร้อเลือกได้อยู่
แน่นเดี๋ยวต้องไปตีกับพี่เลย
นี่
เอาแก้วแก้วออกไปจักหน้อยเนี่ยมันให้มันย่างเขาได้ตัว
อ๋ออ่าโอเค
ไปไปไปซื้อข้าวเหนียวก่อนไปเอาของ
อ่าโอเคโอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะก็ไปเลยละไม่ยากหรอกครับเดี๋ยวผมเอาเอกสารให้แล้วก็เดี๋ยวว่า
แก้ก่อนก่อนแก้ก่อนแก้ก่อนแก้ก่อน
กินก็นี่แม่เอามาแล้วนี่
เอาแก้เราดิ
ยังอีกโอ้
โอ้ยังเอออีกจะจะกึดขึ้นนึงขนาดนี้เขาบอกบุญมีโอ้
แพงแม่ละแพงแม่
ไม่เอาหรอกพี่
ไม่น่ารอดเนาะ
ครับขับรถ
มันมันแมนสายนั่นนะครับผม ผมได้เบิร์ดเด้ เนี่ย
กินปะนี่
ผมผมเลี่ยงก็ได้ครับซื้อให้คุณแม่ก็ได้ครับ
ได้เงินเอาตี
ยังครับ <laughs> ซื้อให้ก่อนเลยจังไรก็ต้องซื้ออยู่แล้วครับ
เขาวนอยู่แล้ว
มาจ่ายมา
เขาเขาวนเขาจะได้ก่อนเขา
ค่าส่งก็ว่าได้หมื่นหนึ่งครับหมื่นเดียวแล้วที่เหลือผ่อน เพราะว่าไอ้เดี๋ยวค่าค่าส่งนี่ไม่ได้คิดจักบาทได้ครับผม
ลาอยู่ใส่เลย
ผมอยู่ไอ้เมืองบุรีรัมย์ จักบาทเอ้ยผมโอนให้ไม่ได้บ่เราข่าวเนี่ยขอจักบาท
ได้
ที่มา
ทางเข้าไปเถอะ
สิบห้าบาท
ถ้าผม
ทางเข้าไปลำบ่
ผมว่าจะหาแนวกินอยู่ครับแต่ว่าผมมองใดมันไกลๆนะครับ
น้องกีหมดแล้ว
โอ้เข้าไปลองกี่แล้วตอนนี้
น้องกีเรืออ่า
ตอนนี้น้องกีอย่างเดียว
น้องกีจากนี้ไปน้องกีกิโล
เขาเจ้าไปน้องหงตัวไปน้องหงตัว
เก้า
ฮะ
เก้ากิโลแล้วมั้ง
โอ้ไม่ไม่เกิดไม่ถึง
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
อ่าที่เก้ากิโล
เนี่ย
สิบเจ็ด
เลย
สิบเจ็ดโล
ไปน้องหงตัว
วิ่งเดียวนะอ่า
น้องเขาลงลาดไปตัว
สิบแปด
อ่าอ่าโอเคโอเคแล้วก็ว่าเดี๋ยว
จะไปยังน้องกี้น้องกี้ไกล
แล้วน้องหงหรือว่าน้องหงดีกว่าน้องหงกิโล
น้องบอกว่ามีน้ำกินอยู่ติดเลยนี่
น้องหงกับเขาลงลาดมันก็มีอะไรกินข้าวตัว
ไปก็ไปทางนั้นก็ได้กลับทางนั้นก็ได้
นี่ยังเปล่าดิ
ผู้ใดเป็นโชเฟอร์
ผมตี
อืม
อ่ะกินรถสองเป๊กนึง
กินกินทุกคนวันเดียว
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวหลายกินก่อนเราจะแบ่งให้อัน
อะ อุตส่าห์อุดหนุนรถเราเนาะมา
นี่ดีนี่ดี
คนละกรึ๊บคนละกรึ๊บ
เลยกึบเนาะ
เป็นกระใส
ไอ้ กว่าสิเข้าบ้านนะเหมือนนี้คือสิบ่ได้เข้าบ้านไปเลย
กินก่อนพักกันกินก่อน
เออ
โบครับ
ก่อนบ่เมื่อยแห้ง
ผม แม่ดาครับ
แม่แม่เด็กน้อยอยู่ครับเด็กน้อยอายุบ่ฮอดครับ
แม่ดา
อายุไม่ถึงตี
ครับ
ครับผม
แม่ดา
น้ำมาดาหอดอันแม่จุผีแล้วเนาะสันเอาลูกอ่ะ
แมน
โอ้ให้ตากล้องเดี๋ยวตากล้องขับรถไปเลยครับขับรถเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่า
โอ้ยเป็ดเดียวมันว่าแพงหรอก
บ่บ่ได้ครับผมคนอ๋อ
เอาแต่กองมากินก็ได้
เขาสั่นเอาคนซื้อดีกว่าอ้าว อุตส่าห์ซื้อกันให้อุตส่าห์ให้พรเว้ยท่านพูดอื่นไม่ให้พรแน่นี่ยักเมกเนาะ
ว้าย
แน่บัดได้ของมาไหววะ ผมผมอ่ะผมจัดให้เอา
โว้ย
โอ้ปวดหลัง
หน่อยเสน่ห์ตัวนี้
เออ เออ
น้ำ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 เจ๊ไปเอาน้ำขวดอัน
เอาเดียวเท่าไหร่ล่ะ
เย็นให้ไอ้ได้ไป
เอาเดียวเท่าไหร่
แปลงร่างแปลงร่าง
แองล่างแล้วกู นี่อันนี้ก็เดี๋ยวจะมีเอกสารหน้าเล่มเลยเราพกไป โอ้หอนทองเลย
เอาไปน้ำนี้ เอาไปบัดนี้ล็อกบ่ล็อกหายเบิดแล้วบัดนี้
อืมถ่ายเอกสารเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ก็ได้
เอกสารใส่ใส่ไปน้ำ
นี่พวกนี้ไว้
ได้อยู่ในเงินอีกแล้วขอยว่า
ไปเดี๋ยวไงก็เดี๋ยว โอนค่าเราขาวให้ก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเดินทางเลยหาอะไรกินก่อนแวะหน่อย
ผูกบัญชีเหรอติ
ไม่ต้องยากดอกครับไม่ยากดอกเพราะน้ำแม่เขาเรียก อืม
อันบัญชีก็เราบัญชีได้แม่เขาอยู่ฝุ่นดิ
เอาอันนี้ตั้งหากใช่ไหม
ตามบรวจจังไดจังไดริม
อันนี้ตั้งหากได้นี่แม่
แม่ตี
แม่ละเนาะ
อ้าวผู้ใดเป็นคนให้ผม
แล้ว อาจจะแม่เจ้านี่
ในแม่
แม่
แล้วใครเป็นคนจ่ายครับเนี่ย
ก็แม่นั่นแหละ
เราต้องทักหาแม่ใช่ไหมเนี่ยเอออ่าเดี๋ยวเราต้องเอารูปส่งให้แม่ก่อนโอ้ลิ้นรั้วเราคอยนี่ ไปยังไงก็เอกสารนี้
ใครมันส่งวันอาทิตย์
มันเขาออกว่าตัวมัน
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปรับรูปกันมาถ่ายรูปกันไหนเรากล้องพี่ถ่ายได้เอากล้องนี้ นี่อ่ะเดี๋ยวส่งให้
เงินเขาออกวันที่สามเนี่ย
มีมีมะม่วงไหมมีมะม่วง
จ่ายค่าเราให้แม่
เนี่ยยังบ่ลืมอีกโอ้เจ้า
โอ้ยสิเริ่มจังไดบ่ทัน
เจ้าเก่งเกินไป เจ้าเก่งเกินโอ้นั่งก็จะไหมโอ้ยขนมแม่ยังมากินนะนะจะกอบแก๊บกอบแก๊บนะ
ไปเอานั่นมาให้อันอ้าย
ไปโอเคไม่ลืมหรอกนะดีครับ
ผมลืมถือมา
เอานะครับขอบคุณมากที่อุดหนุนกันนะครับได้เงินกินเหล้าแล้วครับ
โอ้ยหลายเทียเราจ่ายค่า
ไปโอเคเราเลยโอ้ยจำได้แล้วจำได้ครับ
ก่อน
ผมจำได้อยู่ครับ
กวนซื่อๆเนาะ
โอ้ โอ้โอ้ไม่ตาลายเลยเด้อข่อย
แต่กระทบใจก็ ทำไมที่ไรอะไร แค่เธอขยับฉันก็ แต่กระทบใจก็ ทำไมที่ไรอะไรอะไรก็
ขอดูเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ